สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนะเรามีวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมนะฮะกันพร้อมกันนะครับนะถ้าพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนนะครับ วันนี้นะครับมาเป็นพระปิดตานะครับ มานำเสนอนะครับนะความสวยงามให้พี่ได้รับชมกันนะฮะจาก EP อัปเดตอีก1 EP ครับ ส่วนพระปิดตาในส่วนรายการเปิดโลกเป็นเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็นะหมดเลยนะพี่เหรียญกลมหมดเลยนะพี่นะ EP เมื่อเช้านะครับ ถ้านะแต่เดี๋ยวเย็นนะฮะอัปเดตเสมาพี่นะครับนะค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงครับต้องแจ้งล่วงหน้าเลยนะครับนะก็อาจจะไม่มีมาหรืออาจจะมีมาน้อยนะครับนะปะปนกันไปนะพี่นะเพราะหายากจริงเพราะราคาก็นะขยับขึ้นเรื่อยพี่พระเปลี่ยนมือราคาก็ต้องเปลี่ยนนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการพระปิตานะฮะหนุมานชนะ10ทิศกันเลยครับเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่1นะฮะ นี่ฮะ รายการที่1ครับหรือรายการนี้ค่อนข้างอาทิตย์เด็ดเลยนะเลข code number หมายเลข83นี่ฮะ กับรายการนี้ครับเนื้อสายรุ้งนะครับองค์น้ำเงินนะครับ นี่ฮะฝังพลอยแดงนะครับสวยๆตะกรุดเงินล้อม6ดอกนะครับกำไลข้อมือเงินแท้เลข code number 83รายการนี้แบ่งปันให้พี่แล้วกันนะครับนะของวันนี้แค่350บาทเท่านั้นครับรายการที่1รายการที่2เลข code number 110รายการที่2เลข code number 110ครับ นี่ฮะ รายการที่2นะครับเลข code number 110นะครับรายการที่2ครับ นี่ฮะ350บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการที่2ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3เลข code number 103นะครับรายการนี้ฮะนะโอ้รายการนี้ถือว่าสวยเลยนะ ถือว่าตัดเต็มเหมือนกันนะกับรายการนี้นะครับเนื้อผงพุทธคุณพี่นะ ทำเป็นลายเสือตะกรุดเงินล้อม8ดอกกำไลทองคู่แข้งทองคู่ครับรายการถือเต็มระบบเหมือนกันนะครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะ ราคาเท่ากันพี่350บาทพอพี่นะสำหรับรายการที่3ต่อมารายการที่4กับ5นะครับรายการที่4 5ก็นะใครชอบงานเรียบๆนะผิวจะสวยอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นให้กับรายการนี้ไพดำนะครับนะลงรักสนิมพุทธคุณนะลงรักดำสนิมพุทธคุณนะครับรายการที่4เลข code number หมายเลข7รายการที่5เลข code number หมายเลข20นี่ฮะเอาไปเพียงองค์ละ200บาทพอนะครับ200บาทพอพี่นะครับใครจะรับคู่นะผมพิเศษให้350บาทนะครับ350บาทปิดให้พี่ชายนะครับรายการที่4กับ5พิเศษนะพี่จะโปรแบบโปรในคลิปให้นะครับต่อมาครับรายการที่6รายการที่6เลข code number หมายเลข65รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพดำคุกจีวรหลวงปู่ตะกรุดทองทิพย์6ดอกฝังเพชรสะดือนะครับเลข code number 65ครับรายการนี้เอาไป250บาทนะครับ250บาทพี่ชายรายการที่6 ต่อมารายการที่7เลข code number หมายเลข87ครับรายการนี้ครับสวยๆเลยกับเนื้อผงใบลานนะครับตะกรุดเงินแท้2ดอกโรยพลอยเสกนะครับเลข code number หมายเลข87ครับรายการนี้เอาไป250บาทครับตะกรุดเงินแท้2ดอกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่8เลข code number หมายเลข10ครับ รายการที่8เลข code number หมายเลข10รายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงตะกรุดเงินแท้1ดอกตะกรุดทองทิพย์1ดอกกำไลทองคู่นะโรยพลอยครับนี่ฮะกำไลแข้งกำไลเงินทองนะรายการนี้นะแบ่งปันให้พี่นะครับรายการที่8นะครับขอที่250บาทนะครับ ต่อมารายการที่9ครับเลข code number หมายเลข32รายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำเงินนะฮะตะกรุดทองทิพย์2ดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือพลอยแดง เลข code number เลข32ครับรายการนี้เอาไป240บาทพอพี่รายการที่นะฮะ9นะครับ ต่อมาครับรายการที่10เลข code number หมายเลข5รายการที่10เลข code number หมายเลข5ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสีส้มนะครับนาตะกรุด3กษัตริย์นะครับนี่ฮะฝังสะดือพลอยเขียวครับรายการนี้เอาไป240บาทพอพี่รายการที่10นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่11เลข code number ที่46ด้านหลังปัดทองครับส่วนด้านหน้าเป็นเนื้อผงขาวงาช้างฝังพลอยแดงตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะเอาไป240บาทพอพี่ชายรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12เลข code number 114รายการนี้เนื้อผงพุทธคุณปัดหน้านาคตะกรุดทองทิพย์3ดอกฝังเพชรครับเลข code number 114นะรายการนี้เอาไป250บาทครับพี่ชายรายการที่12ฮะ ต่อมารายการที่13เลข code number หมายเลข54ครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อ ผงแร่เหล็กน้ำพีฮะตะกรุดทองทิพย์3ดอกฝังพลอยฟ้ารายการเลข code number 54เอาไป240บาทพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่14ครับเลข code number ที่36รวมกันที่9กับรายการนี้ครับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับฝังพลอยเหลืองตะกรุดทองทิพย์2ดอกกำไลทองทิพย์นะฮะนี่กำไลทองทิพย์นะ2ดอกคุกจีวรหลวงปู่นะครับเลข code number ที่36รวมกันที่9นะเอาไป250บาทครับพี่ชายรายการที่14ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่15เลข code number ตอง1ฮะ เอาละครับเลข code number ตอง1ใครรับแจ้งมานะพี่นะผมขอที่450บาทนะครับตอง1ขอ450บาทรายการที่15ต่อมาครับพี่ชายรายการที่16เลข code number หมายเลข20ครับรายการที่6เนื้อว่านไผ่ดำนะครับตะกรุดทองทิพย์ติดจีวรหลวงปู่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้240บาทพอพี่นะครับรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17ครับรายการนี้สวยๆครับพี่ชายนะครับรายการที่17เลขโค้ดเบอร์ หมายเลขนะครับ54เนื้อผงแร่เหล็กพี่ตะกรุดเงินแท้3ดอกนะครับนี่ฮะ สะดือนะครับตาฝังดือนะฮะนี่ มีพลอยแดงแล้วก็ติดจีวรนะครับเลขโค้ดเบอร์54โรยพลอยแดงเสกนะครับ นี่ฮะ สวยๆนะรายการนี้ครับเงินแท้ครับ3ดอกเอาไป250บาทนะครับพิเศษให้นะครับ ต่อมารายการที่18เลขโค้ดเบอร์หมายเลข59รายการที่เนื้อใส่ลุงองค์แดงนะกำไรเงินแท้คู่ครับเลขโค้ดเบอร์59ครับนะเอาไป240บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับนะเป็นรายการที่19เนื้อสายลุงองค์เขียวมรกตตะกรุดเงินแท้เลขโค้ดเบอร์57ครับเอาไป250บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่20นะครับ รายการที่20ครับรายการนี้เปิดขึ้นมากับเนื้อว่านขมิ้นตะกรุดเงินแท้1ดอกนะครับนะสะดือเพชรปิดแผ่นเงินด้านหลังนะครับนี่เลขโค้ดเบอร์27นะครับรวมกัน9นะ240บาทพอพี่รายการ20นะครับ ต่อมารายการ21ครับรายการนี้นะครับมาเป็นเลขโค้ดเบอร์หมายเลข3นะครับ เนื้อว่านขมิ้นพลอยเขียวตะกรุดเงินแท้2ดอกครับเลขโค้ดเบอร์เลข3นะเอาไป250บาทนะพี่นะ ต่อมาครับนะรายการที่22 23 24ครับซึ่งรายการนี้ครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับซึ่งจะจัดโปรโมชั่นท้ายคลิปให้พี่นะครับนี่ฮะรายการนี้ครับก็เป็นตะกรุดทองแดง2ดอกองค์นี้ก็อยู่ที่220นะองค์นี้ตะกรุดสามกษัตริย์ก็อยู่ที่240องค์นี้ตะกรุดเงินแท้จะอยู่ที่250 260ครับพี่ซึ่งรวมแล้วนะครับจะตกอยู่ชุดนี้อยู่ที่700-800นะครับแต่วันนี้ใครจะรับแจ้งได้ชุดนี้ผมจัดโปรโมชั่นในท้ายคลิปนะครับแบ่งปันให้พี่ที่500บาทนะเอางี้ ผมจัดชุดนี้โปรโมชั่นให้พี่นะครับท้ายคลิป500บาทมารับได้เลยนะครับ500บาทรับ3องค์ได้เลยนะครับนะวันนี้พิเศษให้ชุดนี้นะ500บาทครับพี่ชายนะครับสำหรับนี้มีแบ่งปันให้พี่ชายประมาณนี้ครับพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถทักมาได้นะครับนะสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากครับ